สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะวันนี้นะคะฝ้ายจัดเซตบอนสีสุดคุ้มนะคะ วันนี้นะคะถ้าเป็นโซนนี้นะคะจะอยู่ที่ สามร้อยเก้า บาทรวมส่งนะคะ ก็คือปกติเนี่ยจะเซตละสามร้อยเนาะจากคลิปก่อนนะคะ รอบนี้นะคะฝ้ายขอเป็น สามร้อยเก้า บาทรวมส่งนะคะ เก้า บาทขออนุญาตขอค่าเทปใส่นิดนึงนะคะ ก็เป็นเซตละ สามร้อยเก้า บาทนะคะ สามร้อยเก้า บาทจะมีอยู่ ห้า เซตนะคะ แล้วก็เซตนี้นะคะจะฝ้ายจัดไว้ให้หนึ่งเซตนะคะ คือ สองร้อยเก้า บาท แล้วก็เซตสุดท้ายนะคะ จะเป็นบอนบอนที่เป็นไม้ด่างด้วยนะคะ เซตนี้จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เซตละ สามร้อยเก้า บาทก่อนนะคะ ลูกค้าขาแต่ละเซตเนี่ยจะประกอบไปด้วย สี่ ต้นนะคะ ส่งฟรีนะลูกค้า ส่งฟรีนะคะ มีบริการปลายทางด้วยนะคะ วันนี้ สามร้อยเก้า บาทเนี่ย มีมาฝาก ห้า เซตนะคะ แล้วก็ สองร้อยเก้า บาท หนึ่ง เซต แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่ง เซตนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เซตที่หนึ่งนะคะ ลูกค้าค่ะ เซตที่หนึ่งประกอบไปด้วย สี่ ต้นนะคะ ต้นแรกคือกวนอูนะ กวนอูกัดสีแดงๆเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตะละแม่กุสุมานะคะ ตะละแม่กุสุมานะคะ เซตที่หนึ่งนะอันนี้แล้วก็ดาวเพียงดินนะ กัดสีแล้วนะคะ แล้วก็ม่านนางพิมพ์ค่ะ ต้นนี้นะม่านนางพิมพ์ เซตที่หนึ่ง สามร้อยเก้า บาทนะลูกค้า เดี๋ยวฝ้ายทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ ต่อไปเซตที่สอง เซตที่สองจะอยู่ที่เออสามร้อยเก้าบาทเหมือนกันนะคะ ขออภัยค่ะ อันนี้คือกวนอูนะลูกค้ากวนอูนะคะ แล้วก็ตะละแม่กุสุมานะคะตะละแม่กุสุมาฟอร์มสวยๆเลย แล้วก็ดาวเพียงดินนะคะ ดาวเพียงดินแล้วก็ต้นนี้คือหงสุวรรณนะลูกค้าหงสุวรรณนะคะ ต่อไปค่ะเซตที่สามนะคะ เซตที่สามนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกวนอูค่ะ แล้วก็ตาละแม่กุสุมานะคะ แล้วก็ดาวเพียงดินนะลูกค้า แล้วก็พระยาพันวังนะคะ พระยาพันวัง เซตที่สี่ค่ะ เซตที่สี่ประกอบไปด้วยกวนอูค่ะ สกานิมิตค่ะ ลูกค้าสกานิมิตนะคะ แล้วก็ดาวเพียงดินนะคะ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยบ่อเงินนะคะ ต่อไปเซตที่ห้านะคะ อยู่ในราคา สามร้อยเก้า บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้คือกวนอูนะคะ สมิงพระรามลูกค้าอันนี้มีสองต้นนะคะ สมิงพระรามแล้วก็อีกต้นหนึ่งฝ้ายไม่ทราบนะคะ สรุปกระถางเนี้ยได้ไปสามต้นนะคะ แล้วก็ดาวเพียงดินนะคะ ดาวดาวเพียงดินนะคะ แล้วก็พระยาพันวังนะคะนี่เซตที่ห้านะคะ ต่อไปเซตที่หกนะคะ เซตที่หกอ่ะมีหนึ่งเซตนะลูกค้าจะอยู่ที่เซตละเฮ้ย เซตนี้ อ๋อสามร้อยเก้าบาทเหมือนกันลูกค้าขออภัยนะคะขออภัยสามร้อยเก้าบาทเหมือนกันนะเพราะว่ามีสี่ต้นนะตอนแรกไฟจะจัดสามเนาะขออภัยนะคะ อันนี้คือเพชรพันล้านนะคะแล้วก็ดาวเพียงดินนะคะแล้วก็ ไก่ตัวงามนะคะแล้วก็คุณหญิง อันนี้ก็สามร้อยเก้าบาทเหมือนกันนะลูกค้าเซตที่หกนะคะเซตที่หกนะคะต่อไปค่ะเซตสุดท้ายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเซตนี้นะคะจะประกอบไปด้วย เทพอัศราด่างนะคะเห็นไหมคะด่างตรงแข้งนะ เดี๋ยวได้ลูกสวยนะคะแล้วก็เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ และก็นพเก้าลูกค้าต้นนี้จะเล็กหน่อยนะก็คือจะเหมาะสำหรับเอาไว้ในตู้นะคะถ้าไว้ในตู้เนี่ยโตเร็วนะคะเหมาะมากลูกค้า คือคุ้มมากๆนะคะเซตนี้ คุ้มทุกเซตนะคะพริกกับเกลือนะคะเซตสุดท้ายจะอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งนะคะลูกค้าขาคุ้มนะนพเก้าก็คือด่างสวยนะคะ อ่าลูกค้าขาอันนี้ก็คือบอนสีนะคะเซตสามร้อยเก้าบาทเนาะแล้วก็มีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งเซตนะคะ แล้วก็ลูกค้าขาเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรฝ้ายเลยนะคะหรือว่า add ไลน์ก็ได้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ โอ้ลูกค้าเอออันนั้นครบครบโอเคค่ะโหแกงส้ม ว้าวช่วยแกงส้มซื้อหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ